ธรรมนัสพร้อมด้วยเลขาสปก.และปลัดกระทรวงทรัพย์แถลงจบปัญหาพื้นที่ทับซ้อนเขาใหญ่ยอมรับปัญหาเกิดจากไม่คุยกันจ่อเอาผิดถ้าไม่ใช่เกษตรกรตัวจริง จบปัญหาพื้นที่ทับซ้อนเขาใหญ่แนวเขตสปก.และกรมอุทยานหลังนายกเรียกทุกฝ่ายหารือธรรมนัสนำทีมแจงยันไม่ใช่เรื่องการเมืองยอมรับเป็นความผิดพลาดเหตุไม่ได้คุยกัน ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายวินโรจน์ทรัพย์ส่งสุขเลขาธิการสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สปก.และนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแถลงหลังหารือกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง โดยร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยในประเด็นที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาในฐานะเป็นรัฐมนตรีกำกับดูแลสำนักงานปฏิรูปที่ดินยืนยันตามที่แถลงไปเมื่อวานนี้ ยี่สิบ กุมภาพันธ์พื้นที่ที่เกิดข้อพิพาทจะไม่ถกเถียงกันแล้วว่าเป็นพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยงานใดซึ่งนายกรัฐมนตรีกำชับว่าให้กรมแผนที่หารเดินหน้าทำเขตแนวกั้นพื้นที่ของรัฐหรือที่เรียกว่าวันแมป ซึ่งตอนนี้เจ้ากรมแผนที่ทหารได้รับปากว่าจะใช้เวลาประมาณสามสัปดาห์พิสูจน์พื้นที่ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกระทรวงเกษตรต่อไปนี้มีข้อตกลงระหว่างสำนักปฏิรูปที่ดินและกรมอุทยานว่าหากว่าพิสูจน์ออกมาแล้วเป็นพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดินซึ่งตามหลักฐานเดิมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นเขตปฏิรูปที่ดินแต่เมื่อเกิดข้อพิพาทขึ้นเนื่องจากเป็นพื้นที่แนวกันชนผมในฐานะประธานคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจะออกนโยบายว่าต่อไปนี้พื้นที่ที่เป็นแนวกันชนหรือพื้นที่ที่ติดประชิดกันเราจะไม่จัดให้พี่น้องเกษตรกรทำกินอย่างเด็ดขาดส่วนพื้นที่ที่มีปัญหาผมมอบนโยบายไปว่าให้ยกเลิกหมดทุกแปลงที่ออกรังวัดแล พาออกเอกสารสิทธิประเภทสปก สี่ถึงศูนย์หนึ่ง ให้เกษตรกรหากพิสูจน์ได้ว่าจะเป็นเกษตรกรตัวจริงหรือไม่เราจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงหากมีมูลจะเอาผิดทางวินัยร้ายแรงและดำเนินคดีอาญาแต่เบื้องต้นจะให้เลขาสปกออกคำสั่งให้ยกเลิกทั้งหมดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร กล่าว ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าส่วนแนวทางการทำงานในอนาคตจะมีการบันทึกข้อตกลงระหว่างสองหน่วยงานคือสำนักงานปฏิรูปที่ดินและกรมอุทยานไม่ว่าจะกระทำการใดก็ตามการจัดสรรที่ดินให้กับพี่น้องเกษตรกรจะต้องมีคณะกรรมการเป็นรูปธรรมซึ่งจะมอบให้คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดที่มีทุกหน่วยงานรวมอยู่ในนั้นทั้งเก้าหน่วยงานเข้ามาเป็นคณะกรรมการเพื่อให้เกิดความโปร่งใส สิ่งที่เกิดปัญหาตนไม่อยากโทษรัฐบาลที่แล้วแต่การเริ่มรังวัดเริ่มวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่รัฐบาลชุดนี้จะเข้ามาดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังแก้ปัญหาคือต้องทำความสะอาดบ้านผมให้เรียบร้อยในขณะที่จะทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนก็เกิดปัญหานี้ขึ้นเป็นปัญหาที่กระทรวงเกษตรต้องแก้ไขและเนื่องจากเราเป็นรัฐบาลชุดเดียวกันและรัฐมนตรีว่าการจากทั้งสองกระทรวงมาจากพรรคเดียวกันผมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่าเป็นเรื่องการเมืองยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวไม่ใช่ประเด็นทางการเมืองแต่เป็นความผิดพลาดในการทำงานที่ ไม่ได้คุยกันหากคุยกันจะไม่มีปัญหาต้องให้ปลัดทั้งสองกระทรวงพูดคุยกันขับเคลื่อนแก้ปัญหาไปด้วยกันแต่ขณะเดียวกันก็มีคณะกรรมการกลางคือกรมแผนที่ที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ร้อยเอกธรรมนัส กล่าว ผมสั่งการไปแล้วว่าให้ตรวจสอบความถูกต้องสำคัญที่สุดต้องมีจิตใต้สำนึกว่าเป็นสภาพป่าแล้วไปจัดได้อย่างไร อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ผมไม่เห็นด้วยซึ่งหลังจากที่ผมลงพื้นที่ได้เห็นสภาพว่าไม่ควรจะจัดสรรให้กับเกษตรกรเรื่องนี้ผมจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนอย่างแน่นอนและเมื่อมีมูลว่าผิดก็จะต้องดำเนินคดีอย่างไรก็ตามสำหรับพื้นที่ที่เกิดข้อพิพาทหากเป็นพื้นที่สปปลากอไก่จะจัดทำเป็นประเภทป่าชุมชนเพื่อรักษาป่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรต่อ กล่าว ด้านนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพย์ต่อกล่าวว่าในส่วนของกระทรวงทศเน้นย้ำการดำเนินการตามหลักกฎหมายก่อนหลังจากนี้การดำเนินการจึงต้องมีคณะกรมการเข้าไปเดินสำรวจในพื้นที่โดยกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจะทำการสำรวจทั้งหมดในแนวเขตที่ออกสปก.ซึ่งจะดูทั้งหมดว่าส่วนไหนที่มีปัญหาทั้งนี้กระทรวงทศยืนยันทุกอย่างตามหลักกฎหมายข้อเท็จจริงและหลักวิทยาศาสตร์ ส่วนกรณีการย้ายเจ้าหน้าที่สปปลากอไก่นครราชสีมาหกคนออกนอกพื้นที่นายวินโรจน์ทรัพย์ส่งสุขเลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สปก.กล่าวว่ากรณีเกิดปัญหาความโปร่งใสการทำงานจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงซึ่งกรณีนี้เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่สปปลากอไก่นครราชสีมาจึงต้องย้ายออกจากพื้นที่ทั้งหมดเพื่อความโปร่งใสและให้การสอบสวนเป็นไปด้วยความยุติธรรม